เอาละครับเอาแล้วเอาแล้ว อืมอืมอยู่ครับอยู่ ดอกนี้ เจอ เจอ นี่นะครับนะ ช่อน นะครับ นะครับ โดนกบยาง อาร์ วี จี สองใบหลิวนะครับนึกว่าไม่อยู่ที่แรก นี่นะครับ สุดนะครับ ใช้แว่นแบบถ่ายรูปหล่อๆกัน นี่นะครับผลงานของเรา กับกบยาง อาร์ วี จี นะครับตัวนี้ แพ็คคู่สุดคุ้มนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวไปดูที่ตะกร้าเหลืองนี้เลยนะครับผมหาพิกัดไว้ให้ละนะครับ นี่สวยๆนะครับใส่ซ่อน